A B หึ มีตัวอะไรมั่งคะ ขอพ่อดูหน่อยสิ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
Bird
เจ๊
ฮะ ตัวอะไรนะคะ
เจ๊
เฮลิคอปเตอร์ อันนี้ตัวอะไร
เออ เออ
พี่วามาแบ่งให้แล้วใช่ไหม
เคมู เคมูโอเคมู
ใครขี้มูกใคร
เอาว่าว่าเป็นไปแล้วไหน
อ่ะ พี่วาไปเอาทิชชู่มาให้ แป๊บหนึ่งนะลูก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ พี่วาได้ยังคะ พี่วาเก่งมากเลย พี่วา รู้เรื่องไปหมดแล้วอ่ะ อ่ะมาเช็ดไหน ตรงไหน อืม ฮึ อืมฮึ โอเค เก่งมากครับ พี่วาเก่งมากครับ
อะไรอยากจะเอาอะไรคือก่อน
ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ อ่ะ ตกลงไทยทิกเก็ตเมเจอร์เนอะ น้องเข้าเรียนหรือยังยัง คอนเสิร์ตเขาชื่อว่า Number One Supernova มี แดนบีม จัดวันที่ ห้า เมษายนนะครับ หอประชุมมหิดลสิทธาคาร ขายบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ อ่ะ นี่ สำหรับคนที่อยากไปดูคอนเสิร์ต มีพี่เจด้วย แล้วก็มีพี่บุรินทร์ เล่นกันเต็มๆ คุณจิตรภาบอกว่าเก่งจังเลยพี่วา คุณ ปางตองใช่ไหม ปางตองบอกว่าพี่วาเก่งจัง
เอาเอาให้พี่อะไรไหม
พี่วาคนเก่ง พี่วาเป็นพี่สาวแล้วนะ <laughs> มาทำมือไม่เรานี่น้องพีเลยนะเนี่ย ฮะ เราจะกลายเป็นน้องพีแล้วป่ะเนี่ย เป็นน้องพีแล้ว เป็นพี่น้องพีแล้ว รู้เรื่องแล้ว ถึงเป็นพิธี ผมมีความรู้สึกว่าวาไอวานะ เขา เขามีความเป็นพิธี แต่เขาแสดงออกแบบน้องพี เข้าใจปะ เข้าใจปะ เข้าใจความหมายปะ คือเป็นคนที่รู้เรื่องนะคิดอะไรแบบ เหมือนพี่คิดอะไรเหมือนพี่ธีอ่ะแต่ว่าแสดงออกเหมือนน้องพี ส่วนตัวนี้ ส่วนอัญญานี่ข้างในเป็นน้องพีแต่แสดงออกแบบพี่ธี <laughs> งงปะ งงปะงงปะอ้าวมีใครเข้าใจแบบมาเขียนอธิบายเพิ่มให้หน่อยนะ